เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงเช้าวันนี้ เปิดผลงานนะฮะสุดทึ่งของสรานนท์อนุอินทร์ติดทีมชาติไทย สี่ ครั้ง สี่ ยุคในของยุคของกุนซือในขณะนี้โดยหนึ่งในนักเตะที่ไทยที่สร้างผลงานได้อย่างน่าทึ่งบนเวทีเอเชียการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ รายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาคือสรานนท์อนุอินทร์ที่มีส่วนสำคัญช่วยทัพช้างศึกทีมชาติไทยเสมอทีมแกร่งตะวันออกกลางอย่างซาอุดิอาระเบียพร้อมกับจารึกประวัติศาสตร์ไร้พ่ายไม่เสียเลยแม้แต่ประตูเดียวรอบแบ่งกลุ่มเอเชียนคัพแต่รู้หรือไม่ว่าสรานนท์อนุอินทร์มีชื่อติดทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วมากถึง สี่ ครั้งใน สี่ ยุคสมัยแต่กลับไม่เคยได้รับโอกาสลงสนามเลยแม้แต่ครั้งเดียวกระทั่งในยุคของมาสดาอิชิอินะฮะคือครั้งแรกที่เขาได้รับโอกาสในการลงสนามก่อนที่จะช่วยทัพช้างศึกจารึกประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่บนเวทีเอเชียทันที โดยกันนี้เริ่มต้นจากทางติดทีมชาติไทยครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด ยุคของทางด้านของโค้ชรายวัฒน์ไม่ได้ลงสนามติดทีมชาติไทยครั้งที่สองปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยุคของอากิระนิชิโนะไม่ได้ลงสนามติดทีมชาติไทยครั้งที่สามยุคของมาโน่โปรกิ้งไม่ได้ลงสนามติดทีมชาติไทยครั้งที่สี่ปี สองพันยี่สิบสี่ ยุคของมาสดาอิชิอิลงสนามครั้งแรกช่วยทัพช้างศึกจารึกประวัติศาสตร์เก็บคลีนชีทรักษาสถิติไม่เสียประตูรอบแบ่งกลุ่มครั้งแรกไร้พ่ายครั้งแรกพร้อมกับคว้ารางวัล เอ็ม วี พี ผู้เล่นทรงคุณค่าของเกมและก็ยังเป็นส่วนช่วยนะฮะขึ้นทะยานสู่ท็อป หนึ่งร้อย ครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปี หก ปีก่อนหลังจากที่มีชื่อติดทีมชาติไทยครั้งแรก หก ปีต่อมาได้รับโอกาสลงสนามเป็นครั้งแรกนะเป็นว่างานนี้ถือว่าทำเต็มที่นะฮะสรานนท์อนุอินทร์มีโอกาสก็ทำเต็มที่เพื่อทีมชาติไทยของเราก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์อิชิอิกันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับสะเทือนคัดบอลโลกกลุ่มไทยทีมชาติจีนทาบยอดกุนซือแมนยูมาคุมทัพโดยงานนี้ทีมชาติจีนเตรียมมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก่อนจะเผชิญหน้ากับทางทีมชาติไทยในศึกคัดบอลโลกโดยสื่อจีนประโคมข่าวใหญ่จ่อจะคว้าโชเซ่มูรินโญ่มาคุมทัพซึ่งการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าทีมชาติจีนกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญหลังภายใต้การนำทัพของอเล็กซานดรายานโควิชทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ร่วงตกรอบแรกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์ด้วยผลงานแพ้ หนึ่ง เสมอ สอง เก็บได้เพียงแค่ สอง แต้มพลาดเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายซึ่งทางสื่อจีนระบุเลยนะว่าทีมชาติจีนจำเป็นจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอย่างเร่งด่วนก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก นะฮะรอบคัดเลือกจะมาถึงโดยการนี้ทางจีนก็ระบุว่าคู่แข่งคนสำคัญก็คือทีมชาติไทยที่กำลังทำผลงานได้ดีในศึกเอเชียนคัพ สองพัน ยี่สิบสาม โดยเล็งเป้าไปที่โชเซ่ มอรินโญ่อดีตยอดกุนซือแมนยูทีมยักษ์ใหญ่แห่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เพิ่งแยกทางกับทางโรม่าในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่นำทัพในการลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกเป็นทีมชาตินะฮะทีมชาติจีนมีคิวพบกับทางไทยแมตช์ที่สองคัดบอลโลกในวันที่ หก มิถุนายนที่จะถึงนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้จีนเอาจริงเอาจังนะฮะแบบนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นของทางชาติทีมชาติอินโดนีเซียนะฮะดวลท็อปอันดับที่ สิบห้า ของโลกโดยการนี้ทางด้านของอาทัพการุด้าทีมชาติอินโดนีเซียภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชชาวเกาหลีใต้ชินแตยังพ่ายแพ้กับทางด้านของออสเตรเลียทีมอันดับที่ สิบห้า ของโลกเป็นทีมแรกที่ร่วงตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์รายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียโดยความรู้สึกแฟนบอลหลังเห็นวิธีการเล่นของทางทีมชาติอินโดนีเซียดวลท็อปอันดับที่สิบของโลกในครั้งนี้เริ่มไปที่คอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันพวกคุณเล่นได้ดีและพบกันใหม่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกจากแฟนบอลเวียดนามนะคอมเมนต์ต่อมาออสเตรเลียเป็นทีมที่แข็งแกร่งในเอเชียอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาอินโดจงใจแพ้เพื่อจะหลีกเลี่ยงการพบกับทางด้านเกาหลีใต้คอมเมนต์ต่อมาประสบการณ์ที่ดีคอมเมนต์ต่อมาถึงเวลาทีมชาติไทยคือทีมต่อไปจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาทำได้ดีมากเลยนะออสเตรเลีย คอมเมนต์ต่อมาชนะง่ายๆเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาเป้าหมายสำหรับทีมที่อายุน้อยที่สุดและก็อันดับต่ำที่สุดผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมอันดับแรกนั่นน่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง คอมเมนต์ต่อมาชินแตยังสามารถสร้างเกมขึ้นเกมได้มากขึ้นกับทางอินโดนีเซียนะ คอมเมนต์ต่อมาฉันหวังว่าประเทศไทยจะก้าวไปสู่ขั้นต่อไปจากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเกมที่ง่ายสำหรับทางออสเตรเลียเลย คอมเมนต์ต่อมากลับมาแข็งแกร่งกับทางด้านของอินโดนีเซียอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาภูมิใจในอินโดนีเซียทุกครั้งที่ลงเล่นคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์จะเข้าสู่รอบแปดทีมได้หรือไม่ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยที่อินโดนีเซีย ติดท็อป สิบหก ทีมของเอเชียนคัพในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเป็นเกมที่ดีพวกเขายังเด็กและในอนาคตพวกเขาจะแข็งแกร่งจากประเทศไทยนะคอมเมนต์ต่อมาเล่นได้ดีอินโดนีเซียคอมเมนต์ต่อมาสู้ต่อไปอินโดนีเซียจากแฟนบอลเกาหลีใต้คอมเมนต์ต่อมาเกมดีๆสำหรับผู้โชคดีสำหรับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในครั้งนี้ อ่าแต่ผมนี่นะฮะก็เป็นทางด้านของอ่าคอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนที่เห็นอินโดนั้นร่วงตกรอบไปก่อนทีมแรกเลยนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าไทยจะเป็นเช่นไรฝากไปให้กำลังใจประเทศไทยของเรากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีรับแข้งเจ้าอุซเบกิสถานไปหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะ โดยกันนี้เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้ มีการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องรายการ ยู ยี่สิบ ปี International Friendly Tournament ที่ประเทศอินโดนีเซีย คู่ระหว่างทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี พบอุซเบกิสถานชุด ยู ยี่สิบ ปี ณ สนามมัดย่าเสนายัน เกมนี้ยูกิวริชาร์ด สตาฟกุนซือทีมที่เพิ่งจะพาทีมประสบชัยชนะอินโดนีเซียไป สองต่อหนึ่ง เมื่อเกมที่แล้วส่งทางโจนาดูโชนี่เล่นเป็นหน้าเป้า พร้อมด้วยทางด้านของชโนไทยคงเหม็ง ดุษฎีบุรณจุฑานนท์ และก็จิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์คอยสนับสนุนเกมรุก โดยเกมในครึ่งแรกนะฮะจบด้วยผลสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ ส่วนผลเกมในครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบหกนั้น อุซเบกิสถานได้ประตูขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากโดม มิรอฟ มูรอจันนะฮะ เกมทำท่าว่าจะจบลงด้วยสกอร์นี้แล้ว แต่ว่าทีมชาติไทยไม่ยอมแพ้ง่ายๆ มายิงตามตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง นาทีที่ เก้าสิบบวกสาม จากทางด้านของธนกิจโชติเมืองปักทำให้จบไปด้วยสกอร์ไทยนั้นเสมออุซเบกิสถาน หนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้ผลงานสองนัดในการอุ่นเครื่องชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง โดยทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปี จะเดินทางกลับประเทศไทยทันทีวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ ทางด้านของเจ้าเหนือนะฮะ ธนกิจโชติเมืองปัก ดาวรุ่งจากสโมสรบุรีรัมย์ ฮีโร่ในเกมนี้เผยนะว่าก็รู้ตั้งแต่ก่อนเกมแล้วครับ ว่าการเจอกับทางด้านของอุซเบกิสถานก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง เราเองนั้นก็พยายามจะฝึกซ้อมกันอย่างหนัก และก็ได้ผลการแข่งขันที่ดีในวันนี้ อย่างที่เห็นในครึ่งแรกทุกคนมีความกดดัน ยังขาดความเข้าใจในการเล่นร่วมกัน แต่ครึ่งหลังเราก็ช่วยกันเล่นได้มากขึ้นหลายคนเองอาจจะมีความล้ากันบ้าง หลังจากที่เพิ่งลงแข่งขันมาเมื่อสองวันก่อน และก็ได้พักแค่วันเดียว ก่อนจะมาเตะในวันนี้ ยังไงก็ดีใจครับที่ยิงประตูได้ ก็ต้องยกเครดิตนี้ให้กับเพื่อนๆ ทุกคนที่ช่วยกันในวันนี้ ขอบคุณ สตาฟโค้ช ผู้จัดการทีม รวมไปถึงแฟนฟุตบอลชาวไทย วันนี้พวกผมเองก็ทำเต็มที่ และปลอดนั้นก็ไม่แพ้กลับประเทศไทย เราชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง เรายังมีข้อผิดพลาดอยู่ และก็พยายามจะนำสิ่งเหล่านี้มาแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นสำหรับรายการต่อไป เจ้าเหนือได้กล่าวปิดท้าย โอ้เป็นแต่ว่างานนี้ไม่ธรรมดานะฮะ ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปี เสมออุซเบกิสถานมาได้ หนึ่งต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นชุดใหญ่จะเป็นเช่นไรรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ จุนยะอิโตะรับศึกษาวิธีการเล่นโสมขาว สุดท้ายผิดหวังนะฮะ ไม่ได้ดวลกัน โดยจุนยะอิโตะ ริมเส้นซามูไรบลู เผยดูวิธีการเล่นของเกาหลีใต้มาอย่างดี เพราะคิดว่าเป็นคู่แข่งที่ญี่ปุ่นจะต้องเจอในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายสรุปผิดคาดซะอย่างนั้น ซึ่งจุนยะอิโตะปีกชาวญี่ปุ่นในวัย สามสิบ ปีเปิดเผยว่าทั้งเจ้าตัว และก็เพื่อนร่วมทีมได้นั่งดูเกมคู่ระหว่างเกาหลีใต้ พบมาเลเซียในรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป อี ของศึกเอเชียนคัพ สองพัน ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาหวังว่าโสมขาวจะจบอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม E ได้สำเร็จแล้วก็เข้ามาดวลกับญี่ปุ่นอันดับสองของกลุ่ม D ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างกลับผิดคาดไปจากที่จุนยะอิโตะและเพื่อนร่วมทีมญี่ปุ่นคนอื่นๆได้คาดการณ์กันไว้เมื่อเกมนี้เกาหลีใต้โดนมาเลเซียตามตีเสมอ สามต่อสาม ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจนจบเกมแบ่งกันไปฝั่งละแต้มในขณะนี้ทำให้โสมขาวเข้าป้ายอันดับที่สองของกลุ่ม E และเข้าไปเจอกับทางซาอุดิอาระเบียแชมป์กลุ่ม F ส่วนทางด้านของบาห์เรนที่เอาชนะจอร์แดน หนึ่งต่อศูนย์ จบแชมป์กลุ่ม E เข้าไปเจอกับทางด้านกับญี่ปุ่นในรอบ สิบหก ทีมของศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ในขณะนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ